สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ ครับ ครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอังคารเนาะครับเนาะ วันอังคารที่ 12 แล้วครับ สำหรับทางช่องเชียงยาพาเลาะนะครับเด้อครับ ก็มีแนวทางเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เป็นแนวทางของรัฐบาลไทยครับ งวดประจำวันที่ 16 แล้วครับ วันที่ 16 พฤศจิกายนเนาะครับเนาะ ครับ ครับ สำหรับตัวเลขก็ทางเลขมีที่มาเมืองหนองคายครับ เพิ่นก็ได้ส่งมาแล้วครับ สำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะ ครับ ตัวเลขงามๆ สวยๆ ครับ ครับ งวดที่แล้วเป็นจั่งใดแน่เนาะครับ มีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะครับ ครับ สำหรับงวดที่แล้วเนาะครับ เลขที่ออก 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 เลขสามตัว เลขสามตัวบน สามตัวบนก็เป็น 0 เนาะครับเนาะ 0 0 4 4 0 4 4 ครับ เลขสองตัวล่างครับ เลขสองตัวล่างก็เป็น 32 นะครับ 32 หรือ 323 นี่แหละครับ ครับ ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ครับ ครับ นี่ก็เป็นเลขงวดที่แล้วครับ สำหรับรัฐบาลไทยครับ งวดวันที่ 1 แหละครับ ครับ นี่เป็นงวดวันที่ 1 นะครับเด้อครับ งวดวันที่ 1 เอามาให้เบิ่งครับ ว่าเพิ่นเข้าบ่เข้า เพิ่นมาบ่มาครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่น ของเลขมีที่มาเมืองหนองคายพุ้นล่ะครับ เมืองพญานาคเนาะครับเนาะ ครับ ครับ สำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ แนวทางตัวเลขงามๆ ครับ เอามาต้อนมาฝาก อันนี้เป็นรัฐบาลไทยนะครับเด้อครับ เป็นรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ 16 แล้วครับ ครับ สำหรับงวดที่แล้ว งวดวันที่ 1 เพิ่นให้ไปบนล่างเลยครับ ไปทั้งบนทั้งล่างครับ เข้าหมดทั้งบนทั้งล่างแล้วครับ เลขวิ่งเลขรูดของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ 0 ก็มา 2 ก็มา แต่ว่ามันอยู่หลักร้อยเนาะครับเนาะ ครับ มันอยู่หลักร้อย 0 อยู่หลักร้อยครับ 2 อยู่หลักหน่วยครับ บนล่างเพิ่นให้ครับ เด่นมากับ 2 แหละครับ มันก็ออก 32 เนาะครับเนาะ ครับ เข้า 2 ครับ มา 2 ครับ อันนี้เป็นตัวเลขงวดที่แล้วครับ สำหรับเลขรูดของเพิ่นก็บ่หลายตัวแหละครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่น ตัวเลขของเลขมีที่มาล่ะครับ เพิ่นให้มาก็ 01 02 05 ล่ะครับ กลุ่มเด่นก็ 02 เนาะครับเนาะ ครับ 20 02 ครับ ไปกลับเอาครับ ก็จับคู่ 2 เพิ่นก็จับมา 25 24 23 เข้าตัวกลับครับ นี่เป็นตัวกลับครับตัวนี้ครับ เพิ่นก็ให้บนล่างแหละครับ สิบ่อยู่ในกลุ่มครับ ตัวรองของเพิ่นเป็น 29 พี้ครับ ตัวรองเป็น 29 ครับ เพิ่นให้มา 23 24 25 ครับ อันนี้ก็เป็นงวดที่แล้วครับ ก็ถือว่าเพิ่นมาอยู่เนาะครับเนาะ ครับ ถือว่าเพิ่นโอเคอยู่ครับ มันเข้าตัวกลับครับ เป็นเลขล่างครับ 685 825 ครับ 825 ก็หลุดเลขสามตัวเนาะครับเนาะ ครับ อันนี้เป็นเลขมีที่มาเด้อครับเด้อ ครับ เอามาให้เบิ่งแหละครับ เอามาให้เบิ่งว่าเข้าบ่เข้าครับ อันนี้เป็นความจริงครับ อันนี้ของแท้แล้วครับ ครับ ก็บ่ได้สรุปตัวเลขหลังหวยออกให้เอฟซีเบิ่งครับ ครับ สำหรับชุดนี้เพิ่นก็ส่งมาให้แล้วครับ ครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 12 แล้วเนาะครับเนาะ ครับ 12 13 14 15 16 ครับ 15 ก็เป็นมื้อลอยกระทงครับ ครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นชุดนี้ก็มีบนมีล่างครับ ชุดนี้ครับ มีบนมีล่างเนาะครับเนาะ ครับ ครับ สำหรับผู้มักเด้อครับเด้อ ครับ ผู้ขัดกะผ่านครับ เป็นเลขมีที่มา ตัวเลขทางเมืองหนองคายครับ ครับ เป็นเลขมีที่มาเนาะครับเนาะ เลขมีที่มา ที่มาวงเล็บครับ มาทางเมืองหนองคายพุ้นล่ะครับ หนองคายเนาะครับเนาะ ครับ เอา ครับ ครับ งวดประจำวันที่ 16 นะครับเด้อครับ วันที่ 16 วันที่ 16 พฤศจิกายนแหละครับ ก็ พ.ศ. ก็ 67 เนาะครับเนาะ ครับ เป็น พ.ศ. ครับ ครับ สำหรับชุดนี้เพิ่นมีบนมีล่างครับ เลขวิ่งเลขรูดเพิ่นก็คือเก่าล่ะครับ แต่ว่าเพิ่นเน้นไปทั้งบนทั้งล่าง ผู้ใดมักล่างก็จับล่าง ผู้ใดมักบนก็จับบนนะครับเด้อครับ ครับ สำหรับบนครับ บน เพิ่นก็ให้มาเป็น 1 เนาะครับเนาะ ครับ เลขรูดของเพิ่น รูดไปที่ 1 ครับ กลมเด่น 1 แหละครับ จับคู่ มีสี่คู่ครับ 1 อย่างเดียวครับ 11 11 ครับ ต่อมาก็เป็น 14 14 16 ล่ะครับ มีสี่ตัว มีสี่คู่ 16 ครับ ตัวสุดท้ายก็เป็น ตัวสุดท้ายก็เป็น 13 ตัวสุดท้ายของเพิ่นเด้อครับเด้อครับ ตัวสุดท้ายครับ ครับ อันนี้เป็นบนเด้อครับเด้อครับ สำหรับบน สำหรับล่าง ล่างเพิ่นก็ให้มาสี่คู่คือกันครับ อย่างละสี่เนาะครับเนาะ ครับ อย่างละสี่คู่ ล่างนะครับเด้อล่างเป็นล่างบนเป็นบนครับ สำหรับเลขมีที่มาครับของเพิ่นก็เจาะแตก มาเรื่อยๆอยู่ครับอันงวดที่แล้วของเพิ่นก็เข้าแล้วครับเข้าแต่ว่าเป็นตัวกลับ ล่างเพิ่นจับมาให้เป็น7แล้วครับ อันนี้ชุดล่างนะครับเด้อครับเอาไปโชคไปหมานล่าง สำหรับล่างเพิ่นให้ไปที่78 78จับคู่ครับ78 67เป็น67แล้วครับเพิ่นเขียนมาให้67ครับ ครับเป็น67แล้วก็75ครับ75 75เด้อครับเด้อครับเอาไปหมัน ตัวสุดท้ายเป็นเลขเป่าครับมีเป่าอย่างละตัวมีเป่าอย่างละคู่ครับ เป็น77ครับ ครับมีสิทธิ์เป็นไปได้เพิ่นว่าครับ เอานี่เป็นเลข ครับอันนี้เป็นชุด ของ เลขมีที่มาครับเอา3ตัวเพิ่นให้มาคือกันครับ3ตัวเพิ่นจับให้มาก็มีอยู่2หางครับเพิ่นให้2หาง เลข3ตัว3ตัวเพิ่นให้ไปที่1 1 5 1 5 8 1 5 8แล้วก็1 4 7 1 4 7ครับสวยงามครับสำหรับตัวเลขของเพิ่น บ่ถือว่าหลายตัวแล้วครับอย่างละ มาเบิ่งตัวกลมเพิ่นกลมให้พร้อมครับสำหรับตัวกลมของเพิ่นกลมมาให้เรียบร้อยเลยครับ มักกะจังจัดนะครับเด้อครับขัดกับผ่าน ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ เพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงครับเบิ่งไปนำกัน ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อของรัฐบาลไทยล่ะครับ เอาไปจับไปบายเบิ่งพิจารณาเบิ่งครับ ใกล้เคียงกับสำนักใดแน่บ่ครับกลมเด่นไปที่1ครับเด่น1นะครับเด้อ เลขวิ่งเลขรูดครับ ล่างเพิ่นกลมเด่นไปที่7แหละครับตัวเดียวอย่างละตัวครับ ครับอย่างละตัวเนาะครับเนาะมีล่างมีบนชุดนี้ครับเลขมีที่มา เลขมีที่มาเมืองหนองคาย ครับ ชุดที่แล้วก็เต็มๆเนาะครับเนาะแต่ว่าเป็นตัวกลับซื่อๆเข้าเต็มๆละ2332นะครับ ครับสำหรับชุดนี้มันกลมเด่นไปที่ บนมันกลมเด่นไปที่16ครับ16 รองไว้ 14 ครับ เพิ่นว่านะ เดี๋ยวครับ เบิ่งอีกกันครับ ครับ ครับ รองไว้ 14 นะครับเด้อครับ 14 13 ก็ว่าไปครับ รองไว้ เอาตัวเด่นก็ได้ครับ สำหรับเลขหลายตัวเนาะครับเนาะ ครับ ครับ สำหรับล่างเพิ่นกลมเด่นไปตัวใดอีกแล้วบัดนี้ เอากลมเด่นล่าง ล่างเพิ่นกลมเด่นไปที่ 75 ครับ 75 67 มีสองกลมครับ มีสองกลมครับ นี่เป็นเลขมีที่มาเมืองหนองคายนะครับ ชุดรัฐบาลไทยนะครับเด้อครับ ผู้มักกะจั่งจัด ผู้ขัดกะผ่านล่ะครับ สำหรับตัวเลขครับ ว่าหลายโตครับ เอาไปโชคไปหมานครับ สำหรับงวดที่แล้วก็ถือว่าโอเค งามครับ ครับ เพิ่นให้ 2 กับ 0 มาครับ บนล่างไปเลยเนาะครับเนาะ ครับ นี่ครับ เพิ่นจับมาให้ 2 กับ 0 ก็เข้าทั้ง 2 ทั้ง 0 แหละครับ เลขวิ่งของเพิ่นครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ครับ ขอให้เอฟซีอยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนนะครับเนาะ ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ